สวัสดีค่ะทุกคน แดดร่มลมตกนะคะ เรามาแอบดูหอยเชอรี่ออกไข่กันนะคะทุกคน หอยเชอรี่จะออกไข่ตอนกลางคืนนะคะทุกคน เราก็จะแอบมาดูนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ คนไหนที่ไม่เคยเห็นหอยเชอรี่ออกไข่ ต้องชมห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ มันจะเป็นลูกสีชมพู ค่อยๆไหลออกมา จนหมดเลยนะคะทุกคน กล้องก็ไม่ค่อยนิ่งนะคะ เพราะว่ายุงกัดขานะคะ <laughs> ยุงกัดขาคนถ่ายนะคะ กว่าจะได้ภาพสวยๆมาเนี่ย โดนยุงกัดไปหลายทีเลย นี่นะคะ คนไหนที่ไม่เคยเห็นนะคะ หอยเชอรี่ออกไข่ คลิปนี้ต้องดูนะคะ ดูให้จบด้วยนะคะ พอดูจบก็อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปที่เด็ดๆต่อไปนะคะ เราจะค้นหาคลิปดีๆมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ดูหอยเชอรี่ออกไข่ไปพลางๆก่อนนะคะทุกคน แต่ว่าดูๆไปแล้วไข่มันก็สวยๆเนาะ สีเหมือนขนมเลย มือคนถ่ายก็โดนยุงกัดแล้วนะคะ ไม่นิ่งละ เริ่มสั่นไปมาละ พยายามซูมใกล้ที่สุดนะคะ จบแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปถัดไปนะคะ